พี่เทพยุทธยาสวัสดีครับ พูดในฐานะคนกลางดีกว่า
สวัสดีครับผม
ว่ามวยคู่นี้ก็น่าดู
ครับ
สถานเมืองนี่เมื่อก่อนอยู่กับพี่ใช่ไหม
ครับแต่ก่อนเคยดูแลอยู่ครับ
เมื่อก่อนเป็นสถานเมืองเล็ก
ครับหนุ่มพรเทพ
หนุ่มพรเทพก็ทีมงานของพี่เทพยุทธยากับพี่หนุ่ม
ครับผม อ่าหนุ่มครับพิษไขแสงทนายความครับ
อ่าอ่า ที่อยู่กับสถานเมืองแต่กี่โลพี่
ก็ตั้งแต่เล็กๆกันมานั่นแหละครับตั้งแต่เล็กๆกันมานั่นๆกันมาดูแลกันมา
อืม แล้วก็สุดท้ายก็ขายสิทธิ์เขาเรียกเขาเรียกขายสิทธิ์ไหม
ครับ ครับก็ก็แนวนั้นแหละครับเพราะว่าต่อยอดให้เด็กมันต่อยอดขึ้นไปอยู่กับเสโบ๊ทเข้า
อ่า ไปอยู่เพชรยินดีกี่ปีแล้วพี่ออกจากพี่ไป
ก็น่าจะมีสองปีได้แล้วมั้ง
สองปี
ได้หรือเปล่าหรือจะกว่าหรือจะกว่ามั้ง
แล้ว แล้วอยู่กับพี่มากี่ปีก่อนหน้านั้น
หรือจะกว่าก็หลายปีอยู่ครับหลายปีเป็นหนุ่มพรเทพมาหลายปีมาก
เป็นเป็นเป็น เป็นสิบสิบปีถึงไหม
ถึงสิครับน่าจะต้องถึงน่าจะต้องถึง
อ๋อ อ๋อ
ครับเพราะวินดี้สปอร์ตช่วงนั้นวินดี้สปอร์ตมาสนับสนุนก็เป็นวินดี้สปอร์ตก็คือหนุ่มพรเทพก็อยู่กันมา
ส่วนเพชรศิลาเองคู่ชกของสถานเมืองก็ในเครือข่ายของเสี่ยฟิลก็คือสนิทกันว่างั้นเถอะ
ครับ อ่ะ ครับ ครับก็พักพวกเพื่อนฝูงน้องรักอีกคนหนึ่งครับที่ว่าเราก็คอยเป็นที่ปรึกษาคอยคอยให้กำลังใจอะไรกันมาตลอด
อ่า ทีนี้จะเอาความลับสถานเมืองมาบอกเพชรศิลาก็ไม่ได้นู่นก็น้องนี่ก็น้อง
มัน ใช่ครับเราเราเรียกว่าเราเห็นวิวัฒนาการของทั้งคู่มาโดยตลอดใช่ไหมครับใช่ไหมเราก็ถือว่าเออคู่นี้มาเจอกันเราดีใจกับวออุรชาที่ว่าเขาทำมวยจนขึ้นมาถึงเรียกว่ามาต่อยกับเจ้าสถานเมืองได้นี่เราถือว่าโอ้ถือว่าเร็วมากนะ
อืม ครับ
ถือว่าเร็วมากถือว่าเร็วมาก
เพราะสถานเมืองก็เบอร์ต้นๆชกมานานชื่อนี่คนรู้จัก
ใช่ครับ ใช่ครับเขาถือว่าเขาติดลมไปแล้วใช่ไหมเจ้าสถานเมืองส่วนเจ้าเพชรศิลาเนี่ยมันเพิ่งขึ้นแต่ถามว่าเจอกันได้ไหมมันต้องเจอแล้วชั่วโมงนี้มันต้องเจอกันใช่ไหมชั่วชั่วโมงนี้ต้องเจอกัน
เพราะว่าโควิดเข้ามาด้วยไม่มีเวลาให้อีกสองสามไฟต์แล้วตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นซุปเปอร์ไฟต์หมดแล้ว
อ่าครับมันมัน ใช่ครับใช่ครับในทางมวยมันต้องเจอกันได้แล้วใช่ไหมเพชรศิลาก็ถือว่าอืมนัดนี้เป็นเป็นเรียกว่าเป็นด่านทดสอบว่าจะเป็นมวยเอกได้ไหมใช่ไหมเพราะว่า
อ่าฮะ ร้อยสิบสี่ปอนด์ไม่ติดอะไรเนาะ
ร้อยสิบสี่ปอนด์ถ้าถาม
ในมุมมองของทั้งคู่นะ
ในมุมมองทั้งคู่ทางเจ้าสถานเมืองผมว่าไม่มีปัญหาไอ้ส่วนไอ้เจ้านี่ผมว่ามันก็ก็สบายเป็นน้ำหนักสบาย
อืม
เพราะที่ผมมองมองนี่รู้สึกเขาจะทำถึงร้อยสิบสองได้เลยนะเจ้าเพชรศิลาเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมล่ะคู่นี้ก็ผมยังคิดแรกๆว่าเอ๊ะถ้าร้อยสิบสองสิบสี่เนี่ยแหมมันจะสนุกกว่านี้นะมันจะสูสีกว่านี้
สิบสองอยู่ที่เราสิบสี่เอ้ยสิบสองอยู่ที่เขา
สิบสองสิบสองสิบสองที่สถานเมืองครับแล้วเป็นที่เพชรศิลาอันนี้จะสนุกเลยอันนี้ความคิดผมนะอันนี้ความคิดผมอันนี้ความคิดผมแต่ถามว่าเจอกันร้อยสิบสี่เท่ามันก็ได้อยู่ครับเพราะว่า
สิบสี่อยู่ที่เพชรศิลา อ่าอ่า
สถานเมืองก็เราก็ต้องต้องต้องพูดว่าจะบอกว่าแก่ก็ไม่ใช่คิดว่าเป็นปลายปลายของเขา
อ่า
ใช่ไหมว่าคิดว่าเป็นปลายปลายแล้วก็อายุเยอะใช่ไหมมวยกับกลำศึกมานานมาเจอกับเด็กใช่ไหมมาเจอกับเด็กที่ว่าโอ้พุ่งมาใหม่ๆนี่ก็ก็อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมฮะ
ทีนี้พูดในมุมมองของคนที่อยู่ในวงการมวยมานานมาก พี่เทพนี่มีสามสิบปีได้ไหม
โอ้ได้ครับได้สามสิบกว่าครับได้
ได้เนาะ มากกว่านั้นไหมหรือว่า
เฉพาะ กว่าครับกว่าเพราะผม
ไม่ถึงสี่สิบหรือเกือบเกือบ
ก็ก็ไม่ถึงคงไม่ถึงสี่สิบสามสิบกว่าสามสิบกว่าปี
อ่าอ่าอ่า ถ้าสถานเมืองเล็กจะกินกินด้วยลูกอะไร ถ้าเพชรศิลาจะชนะชนะด้วยแบบไหน
ไล่จนหรือเปล่าต้องดูว่าไล่จนหรือเปล่าใช่ไหมฮะมุมมองเนี่ยไล่จนหรือเปล่า
อ่า แต่ถ้าเพชรศิลาหนีไม่ออก
ใช่ครับถ้าหนีไม่ออกและอย่าลืมเพชรศิลาก็ไม่เคยเจอมุมหนักๆแบบนี้นะ
แล้วแพรวๆไม่หนักหรอ
แพรวพราวอย่าลืมนะผมไม่ได้ดูถูกนะเขาป่วยนะตอนนั้นน่ะร่างกายเขาไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เพิ่งกลับมาจาก
เพิ่งกลับมาด้วยหยุดไปก็เกือบจะปีเจ็ดแปดเดือนเจ็ดแปดเดือนปุ๊บมันเจอเลยแล้ววันนั้นเขาโดนเร็วถูกไหมเขาโดนของหนักเร็วโดนฟันโป๊ะโดนไปตั้งตั้งกี่สิบทีล่ะใช่ไหมล่ะ
กราม อืม เป็นจังหวะของเกม
จังหวะของเกมด้วยแล้วเขาโดนเร็วใช่ครับและ
วันนั้นเทพีแห่งโชคอยู่ที่เพชรศิลาเล็กๆด้วยซ้ำ
และอีกอย่างเขาไม่ได้มาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เราไม่ได้ว่าว่าว่าแพรวพราวเขาไม่นี่นะแต่เพียงแต่ว่าวันนั้นเขามาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะ
แล้วพี่อย่าลืมนะว่าสถานเมืองเขาก็เจ็บซี่โครงอยู่นะ
เจ็บซี่โครง
แต่ว่าหายแล้วกลับมาชกกับเพชรสมจิตแล้วไฟต์หนึ่ง
มวยใช่ครับอ่าก็ว่าวันที่แพ้เพชรสมจิตใช่ไหมก็ร่างกายเขาก็ยังดีอยู่มาตรฐานเขาก็ยังเหมือนเดิม
ใช่ไหม แสดงว่าเมื่อเทียบกับเพชรสมจิตกับไฟต์เนี่ยดูว่าสถานเมืองเนี่ยไฟต์นี้ร่างกายสมบูรณ์กว่าไฟต์นั้นด้วยซ้ำเพราะไฟต์นั้นเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมา
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วไฟต์นี้ได้พักช่วงโควิดประมาณสองเดือน
ใช่ใช่ครับใช่
ซ่อมแซมเยอะเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้น่ากลัวตรงนี้แหละ
อ่าอยู่ที่ว่าเจ้าเพชรศิลาจะพลิ้วออกหรือเปล่า
อ่า
<laughs> เจ้าพิเจ้าพลิ้วออกหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมว่าเอ่อสถานเมืองพอเจอซ้ายไวๆแบบนี้เนี่ยจะหลงก่อนทุกครั้งเลย
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเพชรสมหมายไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ถูกไหมฮะ
ครับ
สังเกตพอเจอปุ๊บเนี่ยจะเป็นฝ่ายไล่ตลอดเลยกว่าจะไปตะครุบได้ก็โอ้โหนู่นน่ะไปปลายแล้วเรียกว่าจะหายใจคว่ำตลอด
ครับ
ใช่ไหมครับ
อ่ะ แสดงว่าคู่นี้ทิ้งคำถามไว้สองคำถามแล้วกันว่าไล่จนกระดานหรือเปล่า และถ้าจนกระดานเนี่ยเพชรศิลาหนีไม่ออกแล้ว
ครับ ทนได้หรือเปล่า
ทนได้ไม่ได้ขอบคุณครับพี่เทพครับ
<laughs> ทนได้หรือเปล่าครับผมขอบพระคุณครับ